รางวัลโพธิคยานาคาธิบดีสาขาส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาประเภทองค์กร
ครึ่งเดียว
สถาบันโพธิคยาวิชาลัย
สวดไม่จบเลย
980 ขอมอบรางวัลให้กับยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย
หลวงพ่อ
ในพระบรมราชูปถัมภ์
ประกาศเกียรติคุณยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์รางวัลโพธิคยานาคาธิบดีสาขาส่งเสริมพระพุทธศาสนาประเภทองค์กร ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก่อตั้งเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2493 ปัจจุบันดำเนินการมาแล้ว 72 ปี ด้วยปณิธานมุ่งมั่นให้พระธรรมเป็นเครื่องเหนี่ยวนำและหล่อหลอมจิตใจมนุษยชาติให้ตื่นรู้ก้าวสู่คุณภาพชีวิตที่สมบูรณ์ มีสำนักงานตั้งอยู่ที่เขตบางด้วน เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยนำโดยนายมนเทียนธนานาถนายก ยุวพุทธิกสมาคมดำเนินการภารกิจหลักเป็นองค์กรทางพระพุทธศาสนาที่เป็นผู้นำการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่เยาวชน และผู้สนใจเข้าร่วมศึกษาปฏิบัติธรรมตามพระไตรปิฎกโดยเน้นหลักวิปัสสนากรรมฐานตามแนวทางสติปัฏฐาน 4 ให้เกิดศรัทธาและปัญญา เพื่อนำหลักธรรมมาใช้ในการดำเนินชีวิต พร้อมทั้งเข้าร่วมเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้กว้างขวางมั่นคง ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยเป็นองค์กรที่ทำงานเพื่อสืบทอด และส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนา เพื่อความเจริญแห่งพระสัทธรรม จนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชน ด้วยการจัดหลักสูตรและกิจกรรมต่างๆ อาทิ สร้างธรรมทายาทสำหรับพระสงฆ์ สร้างต้นกล้าทางธรรมสำหรับสามเณรสร้างภูมิธรรมในใจให้เติบโตเป็นคนดีสำหรับเยาวชน สร้างธรรมนำปัญญาพัฒนาชีวิตสำหรับสาธุชน สร้างธรรมในทุกวันของชีวิตสำหรับครอบครัว นอกจากนี้ยังร่วมเป็นสมาชิกและให้ความร่วมมือสนับสนุนองค์กรพระพุทธศาสนาในประเทศไทยและต่างประเทศ อาทิ องค์การพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก องค์การยุวพุทธศาสนิกสัมพันธ์แห่งโลก และสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 นับได้ว่ายุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย เป็นองค์กรที่ได้บำเพ็ญหิตานุหิตประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาเป็นอเนกประการ ควรแก่การยกย่องประกาศเกียรติคุณ คณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกผู้มีคุณสมบัติ รับรางวัลโพธิคยานาคาธิบดี จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ให้มอบรางวัลโพธิคยานาคาธิบดี สาขาส่งเสริมกิจการพระพุทธศาสนาประเภทองค์กร เพื่อประกาศเกียรติคุณให้ปรากฏไพศาลเป็นทิฏฐานุคติแก่อนุชนสืบไป ประกาศณวันที่ 5 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 สวนสาธารณะองค์พญาศรีภุชงค์มุกดานคราช แก่งกระเบา อำเภอว่านใหญ่ จังหวัดมุกดาหาร